ตะวันออก หน้าเพเซอร์ทีมเยือนชุดสีน้ำเงิน พบกับฟิลาเดลเฟียซิกเซอร์
คุยกับป้าเหรออยากคุยกับป้าเหรอเหรอ
ซิกเซอร์เจ้า
อยากคุยกับป้าเหรอ ฮะ หนูอยากคุยกับป้าเหรอ
ให้ทีมฟิลาเดลเฟียเซเวน
อ่า เอ๊ะ เอ๊ะกี่โมงหนึ่งเอ๊ะ กี่โมงหนึ่งเอ๊ะ กี่โมงหนึ่งกี่โมงหนึ่งบ้านเราอ่ะ ฮะ
ชนะ สิบสอง แพ้ เจ็ด
กี่โมงหนึ่งหรือเปล่า ฮะ กี่โมงหนึ่งหรือเปล่า ฮะ
กลับมาติดตามข่าวช่วงต่อไปได้ในข่าวค่ำสำนักข่าวไทย เวลา สิบเก้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะคะ
ฮะ ฮะ เอ๊ะ กี่โมงหนึ่งไงกี่โมงหนึ่งไง ใช่ไหมกี่โมงหนึ่งใช่ไหม กี่โมงหนึ่ง กี่โมงหนึ่งอุ้ยปิดปิดปิดไอไอไอปิดปิดปิดไอไอไอ ปิดปิดปิด อ่ะอ่ะอะไรอ่ะ เอาอะไรอ่ะ อะไรอ่ะเอาอย่างงี้อะไรอ่ะตกผ้าขึ้นไปทำไมอ่ะ ฮะ ฮะ